ณที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก บิงกำลังเล่นสร้างบ้านอยู่ โอ้โห
ซูล่าเธอต้องรีบไปสร้างบ้านฟางด้วยนะ
อ๋อใช่
ซูล่าตรงนี้พอใช้เป็นบ้านฟางได้ไหม
อ๋อได้ค่ะขอบคุณค่ะฟล็อป
ซูล่าตัวน้อยซูล่าตัวน้อยขอเข้าไปหน่อยสิ
ไม่หมาป่าวายร้ายห้ามเข้ามาเด็ดขาดเลย
งั้นฉันจะเป่าและก็เป่าเป่าให้บ้านพังเละไปหมดเลย
หมาป่าวายร้ายกำลังจะมากินฉันแล้ว
ฉันจะจับเธอให้ได้ซูล่า
ช่วยด้วย
เร็วซูล่าตัวน้อยเข้ามาในบ้านมาเร็ว
ช่วยด้วยโคโค่ตัวน้อยช่วยด้วย
โคโค่ตัวน้อยซูล่าตัวน้อยขอเข้าไปหน่อยสิ
ไม่
หมาป่าวายร้ายห้ามเข้ามาเด็ดขาดเลย
งั้นฉันจะเป่าแล้วก็เป่าเป่าให้บ้านพังเละไปหมดเลย
เจ้าหมาป่าวายร้ายไล่พวกเรามาแล้วช่วยด้วยหมาป่าวายร้ายกำลังไล่ตามพวกเรามา
โอ้ถึงตาเราแล้วชาลีเร็วเข้าเข้ามาในบ้านอิดเร็ว โอ้ ชาลี โอ้ดูนั่น
เร็วเข้าซูล่าตัวน้อย
ใช่เลยโคโค่ตัวน้อย เขามาจับพวกเราแล้วน่ากลัวจริงๆเลย
ชาลีตัวน้อยโคโค่ตัวน้อยขอเข้าไปหน่อยสิ
หมาป่าวายร้ายห้ามเข้ามาเด็ดขาดเลย
ว้าว
ดากาดาโดโดดากาดากาโดโด
โดโดโด โอ้
มีอะไรในนั้น
ของเล่นแต่งตัวน่ะ
โอ้ฉันชอบเล่นแต่งตัว
ฉันก็เหมือนกัน
โอ้บิง
ไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
<laughs> มีกันสองคนแต่มีกล่องแค่หนึ่งใบเราจะทำยังไงกันดี
สลับกันเล่นค่ะฉันเล่นก่อนนะ
ได้ฉันเล่นต่อกับเธอก็ได้ โอ้
ฉันเป็นเจ้าหญิงนะเจ้าหญิงโคโค่คาโปโน่แล้วเธอก็เป็นราชาบิง
โอเคตาผม ชุดเกาะ อ่ะฮะ
ฉันจะเป็นผู้ช่วยคอยแต่งตัว
ตาฉันบ้าง สร้อยคอของเจ้าหญิงโคโค่คาโปโน่
โอ้แวววาวมากเลย
สร้อยคอแวววาว
ค่ะ
เหมาะสมกับเจ้าหญิง ตาเธอแล้วราชาบิง
อาฮ่าเข็มขัดซุปเปอร์ฮีโร่ของผม
เรียบร้อยแล้ว
เข็มขัดซุปเปอร์ฮีโร่เหรอ
ใช่
บิง นั่นไม่ใช่ของราชา
วูฉันเป็นซุปเปอร์ราชา
โอ้บิง โอ้หนูจำอันนี้ได้หนูเก็บตุ๊กตาหนูสายรุ้งไว้ในนี้ค่ะ
บิงเป็นซุปเปอร์ราชาสุดเจ๋งซุปเปอร์ราชาบิงสุดเจ๋งเย้
บิงตาเธอแล้ว
ช่วยติดให้หน่อยได้ไหมฮะ
หางเนี่ยนะมันไม่ใช่ของพระราชาสักหน่อย
มีซุปเปอร์ราชาแห่งสิงโต ราชาแห่งเหล่าสัตว์ทั้งหลาย เจอแล้ว
อย่าให้เขาหนีไปนะบิง
ดูสิฮะฟอบ
นั่นเงาของฉันนี่ และนั่นเงาของเธอ
<laughs> เขาเลียนแบบท่าของผมด้วย
<laughs> ใช่ พวกเงานี่เลียนแบบได้เก่งมากๆเลยล่ะนะ
สวัสดีเจ้าเงาตัวจิ๋ว
<laughs> โอ้โห ตอนนี้ไม่มีตัวจิ๋วแล้วนะ
โอ้ เงาของผมก็สูงเหมือนกัน
วิว
อ่ะ ฮึบ
ฮึบเงาของฉันเล็กจิ๋วอีกแล้วล่ะ
วิ เงาของผมก็เล็กจิ๋วเหมือนกัน วุบ
วุบ
แต่
แทน
วิ่ง
วิ่ง
เว็บ
แวบ
มาเล่นอย่างอื่นกันดีกว่า
ได้ เธอเคยวิ่งเล่นไล่จับเงาไหมล่ะ
เย้ คุณเป็นก่อนใช่ไหมฮะ แล้วคุณต้องไล่ผม แล้วกระโดดเหยียบเงาผมให้ได้
ได้ฉันจะไล่เงาของเธอเอง
นายไล่จับเงาของฉันไม่ได้หรอกอสูรไล่เงา
ฉันต้องจับทันสิ ตัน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  เฮ้ยจะหนีไปไหนตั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 น
เร็วเข้าเจ้าอสูรไล่เงา
ตัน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 
เฮ้ย
ตัน
เงาของผมหายไปไหน เงาของคุณก็เหมือนกัน
แสงแดดไม่โดนพวกเราไงทางโน้นสิ
ดูนี่ไง
ข้าคืออสูรไล่เงา ตัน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  ฮะ เออจับได้แล้ว เธอเอง
นายไล่จับเงาของฉันไม่ได้หรอกอสูรไล่เงา
ฉันต้องจับทันสิ
ฉันว่าน่าจะมองจากตรงนี้ได้นะ
ระวังนะบิงโอ้ตายจริง
โอ๊ ย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บจังเลยฮะ
โอ้
โอ๊ย
โธ่บิง
โธ่บิง นิ้วกระต่ายเล็กๆของเธอคงจะเจ็บ้มากสินะมานี่มาให้อาม่ากอดหน่อย
โอ ผมอยากจะให้ฟอบก่อนนะฮะ
โธ่ฉันรู้จะบิง ถ้าอย่างนั้นเราไปโทรหาฟล็อปแล้วเธอก็เล่าเรื่องที่เจ็บให้เขาฟังดีไหม
ฮะ
แล้วฉันจะเอาฮอปปิตี้วูดมาให้เธอนะ
อ๋อ
สวัสดี ฉันฟล็อป ตอนนี้ฉันไม่ว่าง
โธ
แต่ไม่เป็นไรนะ
่
ฝากข้อความไว้หลังเสียงสัญญาณได้เลย
ฟอบฮะ บิงนะฮะ ผมเจ็บนิ้วมากๆเลยล่ะฮะ คุณอยู่ไหนฮะฟอบ เขาอยู่ไหนฮะอาม่า
โอ้
หนูเจอโทรศัพท์ฟลอปค่ะ แล้วมันก็ดัง
เขาถึงไม่ได้รับสายยังไงล่ะ เพราะว่าเขาลืมโทรศัพท์เอาไว้ที่นี่
โธ่ผมอยากหาฟอบจัง
โธ่บิง ฟล็อปเข้าไปซื้อของน่ะ แล้วเขาก็ซื้อแครอทอร่อยๆมาให้เธอเยอะแยะเลย
ใช่ แครอทสดสดกรอบกรอบๆด้วยนะปิง
เธอว่าถุงใส่ของของฟล็อปจะเต็มหรือยัง
อาจจะฮะ
เราเล่นไปซื้อแครอทกันก็ได้นี่
ก็ได
อุ๊ย หนูเป็นคุณแพทเจ็ตนะ
้
ก็ดีนะสุล่า แล้วบิง เธอก็เล่นเป็นฟล็อปที่ซื้อของอยู่
ฟลอปที่ซื้อของอยู่
ฟอบที่ซื้อของอยู่
เอาล่ะ สวัสดีฟลอปมาซื้อแครอทเหรอ
ใช่แล้วแพทเจ็ตขอเยอะๆเลยนะ
ได้เลยจ้ะ อีกหน่อยละกันนะ
เยอะขนาดนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อ 25 ปอนด์พอดีจ้ะ
ขอบคุณนะแพทเจ็ตเอานี่เงินไปแล้วนะแพทเจ็ต
<laughs> จ้ะ บ๊ายบายฟลอป
บ๊ายบายเหรอ
ฟล็อป
ฟ
โอ้
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อบจริงด้วย
โฮต้อนรับอบอุ่นจัง
ผมคิดถึงคุณผมโดนช่องจดหมายหนีบนิ้วฮะแล้วผมอยากให้คุณกลับมาเร็วๆมากเลยฮะ
อ่า <laughs> ก็กลับมาแล้วไง และนี่แครอทของเธอนะ
โอ้ แครอท น่ากินมากๆเลยล่ะฮะ ฟอบก็มาเหมือนที่เขาบอกเอาไว้ไง
<laughs> เพราะคิดถึงฟล็อป บิงเลยซึมไปเลย
ผมรักฟอบนะฮะ ตึงข้าคือยักษ์ตัวใหญ่ และข้าจะพังตึกให้ราบให้หมดเลย
ตึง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  ข้าก็เป็นยักษ์เหมือนกัน
เอาละพวกยักษ์ ฝนหยุดแล้ว งั้นก็ได้เวลาพาซูล่ากลับไปส่งบ้านแล้ว
ไม่เอา ถ้าพวกเราออกไปตอนนี้เท้าเราก็ต้องเปียกแน่ๆเลยค่ะ
โอ้ เหรอ ดีนะที่เธอใส่รองเท้าบูทมาด้วย
โอ้ใช่ค่ะ
พร้อมแล้วใส่รองเท้าบูทเตรียมพร้อมเรียบร้อยตึงตึงฉันเป็นยักษ์ตัวใหญ่
โอ้
ตึงตึง
ตึงตึงตึง
ฉันคือยักษ์ตัวใหญ่
โอ้เอาละเร็วๆเข้า
ไปกันเถอะ ตึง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 
ตึงตึง ตึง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 
ตึง ตึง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 
<laughs>
ตึงตึง
โอ
ตึงตึง้
<laughs> โอ้เอาละยักษ์ตัวจิ๋วทั้งหลายเร็วเข้ามาทางนี้
ฟอบผมไม่จิ๋วนะผมเป็นยักษ์ตัวใหญ่เลยนะที่ใส่รองเท้าบูทคู่ใหญ่ด้วย
หนูด้วยค่ะ
ฉันจะเดินไปเหยียบต้นไม้จิ๋วต้นนั้น
อ่ะต้นหญ้าระวังนะยักษ์ใหญ่ตรงไปแล้ว
ตูม
ส่วนฉันจะเหยียบตรงนี้ให้แบนราบเลย
ระวังตัวด้วยนะ
ตึง
ยักษ์อีกตนหนึ่งกำลังตรงไปหาแล้ว
ตึงตึง ตึง
ตึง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  ตึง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 
ตึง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 
สวัสดีจ้า
และนี่ก็คือไม้เท้าประกายเวทมนต์ฉันจะเสกให้คุณเป็นกบบิง
<laughs> อบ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 รับรับ
ส่วนบิงเธอต้องเป็นต้นไม้บิง
อืม
ทำไมล่ะ
เพราะว่าฉันมีคาถาวิเศษที่มีประกายด้วยนะเห็นไหมเธอก็ต้องเป็นต้นไม้ปิ้ง
เชิญก่อนเลยอาม่า
ขอบคุณนะฟล็อป
ฉันก็ใช้เวทมนต์ได้เหมือนกันนะ บิงจงเป็นเป็ด
ฉันไม่เป็นเป็ดดอกบิงและเธอก็ใช้เวทมนต์ไม่ได้ด้วย
ทำไมล่ะ
เพราะว่าแขนของเธอไม่มีเวทมนต์เหมือนคาถาของฉันนะสิเห็นไหม
ไม่
มันจะต้องเป็นประกายถึงจะใช้เวทมนต์ได้ เล่นดนตรีให้ราชินีนางฟ้าฟังที
โอ้
ร้องและรำดูให้ดีฉันคือราชินีและเธอคือราชาเทพ
ถ้าฉันเป็นราชาเทพฉันต้องมีคาถาประกายมั่งสิ น่านะ โธ่ขอฉันใช้คาถาวิเศษด้วยเถอะนะ
เธอเอาปีกไปแทนก็ได้
แล้วใช้เวทมนต์ได้ไหม
ใช้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีประกายสักหน่อยปีกเอาไว้บินยังไงล่ะ
งั้นฉันอยากได้คาถามากกว่า
ไม่
นะ
ไม่นี่ของฉันนะ
นี่ แล้วนางฟ้ามีปัญหาอะไรกันเนี่ย
ซูล่าบอกว่าผมเป็นราชาเทพฮะแต่ว่าเธอไม่ยอมให้คาถาวิเศษผมฮะ
อ๋อ
ก็มันเป็นคาถาวิเศษของหนูและหนูก็รักมันมากนี่คะ
งั้นเหรอ งั้นคาถานี่ก็ต้องเป็นของราชินีนางฟ้าแน่ๆเลยละสินะ
อ้าว
ซูล่ามีของวิเศษอะไรอยู่ในกล่องนางฟ้าของหนูที่พอจะให้ราชาเทพไหมจ๊ะ
ราชินีนางฟ้าเลือกให้ได้ค่ะ ฉันจะเสกให้คุณเป็นกบบิง
บิงชอบทำของให้มีเวทมนต์มากๆเลยล่ะ
ตอนนี้โลกใบนี้ก็มีเวทมนต์กันหมดแล้วปิ้ง ผมจะเป็นรถตักดินเองบึ้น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 
<laughs>
ผมเป็นรถขุดดินแล้วฮะ
<laughs> ใช่แล้ว
บึ้นบึ้นบึ้น บึ้นบึ้นบึ้นเอาล่ะเราทำสำเร็จแล้วเย้
เราทำสำเร็จแล้ว
<laughs> ดีมาก
เราต้องใช้ต้นไม้แล้วฮะฟอบ
ๆโอ้ ฮึบ อ่ะ
ไม่ใช่แล้วเหรอฮะฟอบคุณไม่ใช่ต้นไม้
ว้าว ฉันรู้สึกเหมือนเป็นต้นไม้มาช่วยกันปลูกฉันทีสิ
แพนโดลงไปดันต้นฟอบกันเลยดีกว่า
โอ้ อ่า ค่อยยังชั่วหน่อย
ตอนนี้เราต้องกบหลุมแล้วเราบิง
เราปลูกคุณเสร็จแล้วล่ะฮะฟอบ
โอ้ รู้สึกปลูกได้อบอุ่นดีด้วยนะโอ้ วู้ โอ
รับรองไม่ล้มแน่ฮะเพราะเราขุดหลุมไว้ลึกมากเลยฮะ
้
และเราก็เอาทรายกบไว้แน่นเลย
อ่าใช่
คนขับรถตักกลับมาแล้ว
คุณขับรถขุดก็มา
<laughs> โอ้
เร็วเข้าหาฟอบ
อะ ฮึบ
เราปลูกคุณเสร็จแล้วล่ะฮะฟอบ
โอ้
คุณเพชรเจฮะให้แพนโดมาเล่นได้ไหมฮะ
ได้สิจ๊ะ
เย้
เย้
แล้วเจอกันนะ
แพนโด
สวัสดี
<laughs> นายก็หายใจเป็นไอเหมือนกันดูสิ <laughs> ฉันเป็นมังกรนะ ว้าวว้าว
ฉันคือรถไฟ ปูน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 
ป๊อปฮะแพนโดมาเล่นด้วยฮะและผมมีลมหายใจมังกรด้วยดูนะฮะ
อือฮึ โอ้
อู้อู้
อืม
อ้าว
อู้อู้
ไม่มีแล้ว
เร็วเข้าบิงปูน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 
ทำไมผมถึงไม่มีลมหายใจมังกรแล้วล่ะฮะฟอบ
เพราะว่าในห้องนี้มันอุ่นนะสิบิงลองออกไปข้างนอกหนาวๆสิลองดูแพนโดสิ
อ๋อ ได้ฮะ
ฮ่าอาฮ่า <laughs>
<laughs> นี่ไงฮะฉันเป็นมังกรอีกแล้ว
ใช่ โอ้โห โอ้ โอ้ข้างนอกนี่หนาวพอที่จะทำให้เราทุกคนหายใจเป็นไอเลยนะ
<laughs>
<laughs>
ระวังมังกรเอาไว้ด้วยนะ แพนโด
นายก็ระวังรถไฟด้วยนะ ปูนปูน
ฉันจะไปจับตัวนาย
รถไฟก็จะไปชนนาย ปูนปูน
แพนโด ดูสิ
ฮะ โห อะไรน่ะบิง
อุ๊ยเย็นเจี๊ยบมากๆเลยล่ะ
เอ้า อุ๊ย เย็นมากๆอุ๊ย
<laughs> ใช่ อุ๊ย เย็นมาก
<laughs> เย็นเจี๊ยบเลยฮะ
ๆโอ้
เฮ้ย
ดูนี่สิฮะ
เป็นน้ำแข็งเลยแหละฮะ
จับดูสิฮะฟอบ
นี่มันแท่งน้ำแข็งนี่นะสวยมากๆเลยล่ะ
โอ้ สวยมากๆเลย